รถเกียร์ธรรมดาที่เร็วที่สุดในสนาม Nurburgring ครับ ปกติเราจะได้ยินแต่รถที่เร็วที่สุดใน Nurburgring ซึ่งตอนนี้ก็คือ เก้าหนึ่งเก้า Hybrid Evo ที่ตอกเวลาไว้เร็วสุดๆที่ ห้า นาที สิบเก้าจุดห้าสี่หก วินาที หรือจะเป็นรถ production ที่เร็วที่สุดอย่าง Mercedes เอ เอ็ม จี วัน ที่ตอกเวลาไว้ที่ หก นาที ยี่สิบเก้าจุดศูนย์เก้าศูนย์ วินาที ส่วนรถขับหน้าที่เร็วที่สุดก็ยังคงเป็น Civic Type R ซึ่งปกติเราจะได้ยินแต่สถิติแบบนี้นะครับ แต่รอบนี้นะครับรถที่ทำลายสถิติจนกลายเป็นรถเกียร์ manual ที่เร็วที่สุดในสนาม Nurburgring ก็คือเจ้ากบ Porsche จี ที สาม เก้าเก้าสองจุดสอง ที่ใช้เครื่อง สี่ ลิตร หก สูบนอน ที่รีดแรงม้าได้ ห้าร้อยสิบ ตัว ลากรอบไปสูงถึง เก้าพัน รอบต่อนาที ชนเกียร์ธรรมดาขาซ้ายแข็งแรง หก สปีด และมันสามารถตอกเวลาไว้ที่ หก นาที ห้าสิบหกจุดสองเก้าสี่ วินาที เร็วกว่าสถิติเก่าจากเจ้า Dodge Viper เอ ซี อาร์ ถึง สิบ วิ แถมยังเร็วกว่า จี ที สาม พี ดี เค เก้าเก้าสองจุดหนึ่ง รุ่นที่แล้วถึง สามจุดสี่ วินาทีด้วยกันครับผม เทพกว่ารถก็ต้องเป็นคนขับแล้วแหละ ตามหาซุปเปอร์คาร์ที่ใช่ได้ที่ Lux บี เค Garage